สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ A&M Traveling วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่บ้านมุง เนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เราจะเดินทางไปทางบ้านรักไทยนะครับ เราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกระเพาะหมูที่มีชื่อเสียงของบ้านรักไทย ชื่อว่าร้านลุงจิต เป็นร้านดังของหมู่บ้านรักไทยเลยแหละครับ ดูก๋วยเตี๋ยวเขาซะก่อนครับ กระเพาะหมูล้วนๆ น่ากินมากเลยนะครับ
ร้านดังของบ้านรักไทย วันนี้มาเช้าป้าคนยังไม่ค่อยมีเลยนะ
นี่นี่ลาบนะที่
อืมอร่อยมากสุดยอด
หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราก็จะไปแวะชมวิวกันที่จุดชมวิววัดเผ่าไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวข้างล่าง เป็นป่าไม้ที่เขียวชอุ่มสวยสดงดงามนะครับ ช่วงนี้ร้านกาแฟรีสอร์ทแถวบ้านรักไทยยังไม่ค่อยเปิดกันเลย คงต้องรอประมาณเดือนหน้านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านมุง
ที่จองไว้อะครับ
ที่จองเต็นท์ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ติดต่อที่หน้างาน
หน้าบานขอบคุณครับ วันนี้เราจะมาติดต่อที่พักก่อนนะครับ เพราะว่าเราจองไว้แล้ว ครับ สวัสดีครับ
ค่ะติดต่อแล้วคะ
เอ่อที่จองไว้ครับ ชื่อจารุพงศ์ครับ
จารุพงศ์
กางเต็นท์บนกระท่อม
ค่ะ
น้องแล้วไอ้ที่ค้างคาวเขาไปดูตรงไหนอะ
ค้างคาวดูในหมู่บ้านจ้ะ
ต้องต้องไปจอดรถ
ตรงจุดชมค้างคาวที่ลูกค้าผ่านมาเห็นไหมขวาจะเป็นรูปปั้นค้างคาวซ้ายมีร้านข้าวอยู่
เมื่อเราติดต่อกระท่อมที่เราจะกางเต็นท์ได้ ก็จังหวะพอดีฝนตกพอดีครับ นั่งพักกันก่อน เดี๋ยวค่อยกางเต็นท์นะครับพอฝนหยุดเราก็เริ่มกางเต็นท์กันครับ ที่เราเลือกกางบนกระท่อมเผื่อกลางคืนมีฝนตกมา เราก็จะได้ไม่เปียกไม่ชื้นนะครับไปสำรวจห้องน้ำกันหน่อย ที่นี่ห้องน้ำชายมีสองห้อง ห้องน้ำหญิงมีสี่ห้อง ก็สะอาดสะอ้านพอใช้ได้ครับวันนี้มีเพื่อนสมาชิกมากางเต็นท์กันหลายเต็นท์อยู่ข้างๆเรานี่ก็เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะ สนุกสนานกันเฮฮา เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเราก็จะออกไปชมวิวแถวแถวหมู่บ้านมุงนะครับแล้วก็จะไปดูค้างคาวออกหากินที่บริเวณใกล้ๆวัดบ้านมุงนะครับค้างคาวที่นี่เห็นว่ามีเป็นแสนเป็นล้านตัวเลยก็จะออกไปหากินราวๆสักหกโมงหกโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขับรถผ่านมาทางร้านทุ่งนาตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟมีรีสอร์ทอีก สองสาม ที่นะครับ บ้านมุงเนี่ยลักษณะของภูเขาก็จะเป็นภูเขาหินปูน สมัยก่อนน่าจะเคยเป็นทะเลมาก่อนมีความสวยสดงดงามของภูเขาหลายลูกที่นี่สวยมากครับ เราก็ได้มานั่งรอเวลาที่ค้างคาวจะบินออกจากถ้ำเพื่อไปหาอาหารก็ได้เวลาสักประมาณหกโมงกว่าๆนะครับค้างคาวก็จะเริ่มบินออกมาแต่ตอนบินออกจากถ้ำเนี่ยนะครับเขาบินต่ำอะครับสีของค้างคาวมันไม่ได้ตัดกับท้องฟ้า เลยทำให้เรามองเห็นเหมือนฝูงผึ้งออกจากรังนะครับภาพก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พอบินออกมาไกลๆถ้ำหน่อยเนี่ยเขาก็จะเริ่มบินสูงขึ้นตรงนี้สีของค้างคาวก็จะตัดกับท้องฟ้าทำให้เราพอเห็นฝูงค้างคาวซึ่งมีจำนวนเยอะมากจริงๆครับเป็นภาพที่สวยงามน่าประทับใจมากอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาชมกันนะครับที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปราง กลับจากการดูค้างคาววันนี้เราก็มาทำกับข้าวกินกันวันนี้แม่บ้านก็จะทำสเต็กหมูนะครับทานกันง่ายๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ได้เวลารับประทานอาหารเย็นนะครับกินสเต็กคละเคล้ากับบรรยากาศชายเขาลมพัดเย็นสบายนะครับช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับอากาศที่นี่ค่อนข้างจะเย็นสบายๆนะครับ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้รุ่งเช้าแล้วนะครับ เราก็ออกมาเดินเล่นนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ชมวิวยามเช้านะครับ เต็นท์อื่นๆก็ยังเงียบกันอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่นให้ทั่วนะครับ เป็นไงครับ ได้เห็นบรรยากาศบ้านมุง ทั้งบรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศตอนเช้า ก็จะสวยงามไปคนละแบบนะครับ เช้านี้เรามีขนมจีบมานั่งกินกับกาแฟ บรรยากาศฟินๆกับที่นี่นะครับ แคมป์หมาบ้าใจดี ดูเด็กๆเต้นข้างๆนะครับ เขาสนุกสนานกันมากนะครับ มีชุดน่ารักน่ารักใส่มาถ่ายรูปกันด้วย สำหรับวันนี้นะครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ ขอลาไปก่อนนะครับ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ทราบว่าทริปหน้าเราจะพาไปไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ